วันนี้คือข่าวด่วน
ข่าวด่วน
ข่าวด่วน สกลธีไขก๊อก
จากพรรคพลังประชารัฐเรียบร้อยแล้วเมื่อวานไปยื่นหนังสือใบลาออกแต่ไม่ได้ยื่นที่พรรค
ไปยื่นที่
คณะกรรมการการเลือกตั้งเพราะว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งมีลงหนังสือเลขลับไว้
เดี๋ยวนะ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  เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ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 
นะคะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวนะ
หัวมุมค่ะคุณดนัย
โอเคโอเคได้เลยได้เลย
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเขามีเลขรับหนังสือไว้16356ใช่ไหมคะลงวันที่23ธันวาคม2564เวลาบ่ายโมง 45 นาที
โอเค โอเค เป็นหนังสือขอลาออกจากการเป็นสมาชิก พรรคพลังประชารัฐ
ใช่
เรียนนายทะเบียนพรรคการเมือง
ใช่ค่ะ
ก็คือกกต.ก็คือเลขากกต.นี่แหละ
ค่ะ
เลขากกต.เขาจะทำหน้าที่อีกหนึ่งหน้าที่ก็คือนายทะเบียนพรรคการเมืองถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ค่ะ
ด้วยข้าพเจ้า
นายสกลธีภัททิยกุลบัตรประจำตัวประชาชนเลขที่จุด
จุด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 
อยู่บ้านเลขที่จุดและการกรุงเทพมหานครมีความประสงค์ขอลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐด้วยเหตุผลส่วนตัวบางประการทั้งนี้ให้มีผลทันทีจึงเรียนมาเพื่อโปรดดำเนินการต่อไปขอแสดงความนับถือลงชื่อสกลธีภัททิยกุล
ด้วยความเคารพ เมื่อวันซืน
ค่ะ
แอบเข้าทำเนียบ
ค่ะ ดอดขึ้นตึก
ไปนั่งคุยกับนายกลุงตู่
ใช่ค่ะ
ขยับจากวันซืนมาเป็นเมื่อวาน ตอบคำถามเสียยาวในรายการเจาะลึกทั่วไทย inside Thailand
ค่ะ
ตอบคำถามว่าไอ้ที่ไป พบกับลุงตู่นั้นไปคุยอะไรกันบ้างมีเรื่อง ที่จะลงผู้ว่ากทมด้วยหรือไม่อะไรอย่างไรประมาณนั้นจำได้ไหม
จำได้ค่ะแต่ในรายละเอียดบอกยังไม่อยากให้พูดเยอะแต่ก็พูดมาแล้วล่ะ
พอตก บ่ายๆคุณสกลธี
ค่ะ
หลังจาก speaking ในรายการเจาะลึกซะยาวนะ
ค่ะ
พอตกเที่ยงบ่ายๆหลังจากนั้นนะ ไปยื่นใบลาออกจากพลังประชารัฐ
ก็ไปยื่นหนังสือเลย ใช่ค่ะดูนี่
ขาดกันโดยสมบูรณ์แบบ
บ่ายโมง45รับที่กกต.
ขาดกันโดยสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
ขาดกันโดยสมบูรณ์แบบ
แสดงว่าตัดสินใจและคิดมาแล้วล่ะตั้งแต่ก่อนที่จะสัมภาษณ์รายการเรา
ถูกต้อง
ตัดสินใจมาเรียบร้อยแล้ว
เช้าเมื่อวานนะ คุณสกลธีแกก็รับตรงๆแกอยากลงผู้ว่ากทม
ค่ะ
ถ้าแกจะลงแกจะลงอิสระ
ใช่ค่ะ
แต่ จะลงหรือไม่
ขอเวลา
ขอเวลากรองอะไรสัก 2-3 เดือน สำคัญที่สุดก็คือความพร้อมและ การสนับสนุนคำถามก็คือที่ต้องรอประเมินแรง support support จากใคร
จากใคร
support จากไหน อันนี้ก็เป็นประเด็นนะ
ค่ะ
แม้ลงในนามอิสระแต่แรง support
สำคัญ
จะมาจากกลุ่มอำนาจผู้ถืออำนาจจะมาจากพรรคการเมืองกฎหมายก็ไม่ได้ห้ามกติกาก็ไม่ได้บังคับ ใช่ไหมครับ
ค่ะ สนับสนุนได้ค่ะเขาไม่ได้ห้ามค่ะ
พอละ นะ
รอดูต่อไปแล้วกันเหตุผลจริงๆเดี๋ยวจังหวะเหมาะนะคะคุณสกลธีก็คงจะมาเปิดใจ